ถ้าบ้านสวนเสร็จ
นี่มาเด้อกินข้าว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้าน
ฉันก็จะมากินอยู่ในสวนผัก
ๆคนห้า
จีแล้วมันนะต้องใจค่ะ จางหอเพราะว่า
แข่งค่าน้ำโค้กค่าสปอนเซอร์ค่าขนม
มาต่อมเต่า
อย่าว่าซื่อๆเอาเส้นใส่ให้หมดนะคะ
อุ้ยสีน่ากินมาก
เงินเหลือ
ปลาร้ามันดำ
ว่ามันจะแซ่บไหมนะ
มีแต่
น้ำปลาร้าสูตรยายแสง หอมอบอวนตะลวนอบอม
เออ
ขูดโคกขูดโคกคือเสียงที่อร่อยที่สุดนะคะ เราต้องขูดเอาจนเกลี้ยง
แม่มึง
อูต้มต้มหน่อไม้ก็เป็น
มีแต่ฝูงบินต่
แมงวันก็หลาย
เอ๊ะ
อยู่ได้มันเขากูเห็นอยู่ตลาดนั่นน่ะ
ฉันจะบอกว่า
นี่นะได้แล้วเบี้ยบักเขือเครือมันนี่นะบ่แม่นบักเบี้ยบักเล่นไหน
ำแซ่บบ่
เบี้ยบักเขือเครือบ้านเฮาได้นี่
ปลูกให้ได้ปลูกให้ได้เลยได้ขึ้นเบี้ยเพิ่นเด้อ
เออ
ปลูกให้ได้ให้ได้ขึ้นเบี้ยเพิ่น
ปิ้งปลา
อันทงปุ๋ยเฮาอันเบิดระบบปุ๋ยอันดำเฮาน่ะ
ต่ออุ้ย ยายังปลาร้ายา แซ่บนัวมาก
ไม่เข้าไป
โอ้ย
บ่นัวจังได
บนหัวจังไดผงชูรส
น้ำมัน
ตั้งหลายห่อดิ
โบ แล้วอัน
นั่งดีๆค่ะ
มันสุกยังนี่ นี่
ยังยังอีกไหมนึง
มาไหมเนาะ
น้องลูกแม่ ลูกชาย
ได้มาไหมลูก
น้ำมาโอ้ นกนี่นะ โอ้ย แกะจังไดก็บ่ออกเนาะ
มีงานทำแล้วนะคนนี้
ลองกิน
ทานยัง
สิเป็นวินวิน
ทานยัง
กินหยังผักคะ
กินเราวินไม่กินแน่นยอดสองยอดเราวินเลยตั้งแต่อันคลอดอันยามานะ ยาก
ดีนะพี่คอยเป็นคนที่เก่ง
อืม เรียนก็คือยัง ว่ามันเป็นน้ำเผากินยาตอนอยู่ต่ำพร้อมเนี่ย
ยา
อย่าหักไม่อย่านั่นไปซะแล้ว
อย่าว่าจะมาไปต้มโบกิน
ยา
งูตาย
ถามผู้อยู่น้ำนี่
ออกสุดาน่ะ
กินนี่ยัง มีแต่บุตรเลี้ยงที่กินเหล้าของผมเด้อ
อืม
นัว
อีลีน้ำปลาแดงเราได้อยู่
เอาเอ่มปลาไหลที่สู้ฮองจ้ะ
สูตรปลาแดกยายแสงติ
เอาปลาตัวนี้ให้ยายเส้น
อ๋อมันสุกเลยเจ้าของมันตั้งเปลี่ยนตรงนี้เปล่าเนี่ย
แม่นแม่นเอาพี่ มันสิเละโพดขั้นสุกก่อนนะ
พอแล้ว
พอแล้ว
เทใส่ใส่หรือบ้านนี่ไว้เอาซ้อม